เข้าไปสั่งกันได้เลย อันนี้ช่วงโปรโมชั่นนะคะ เสื้อกล้ามออกกำลังกายสิ้นสุดภายใน สองจุดหกสี่แปด น่าจะประมาณอีก สองชั่วโมง หก นาทีนะคะ อีก สี่สิบ วิ คุณก็สามารถนะคะ ถ้าเกิดคุณสนใจ คุณก็ดูรายละเอียดของสินค้าก่อนว่า เอ่อ สินค้าตัวนี้ขนาดเท่าไหร่ อะไรยังไง ถ้าเกิดคุณชอบ ถ้าเกิดคุณชอบ ให้เลื่อนมาข้างบนนี้ค่ะ ให้มาข้างบนนี้นะจ๊ะ มันจะมี ตรงนี้นะคะ ตรงเลือกรูปแบบตรงนี้นะคะ ให้คุณคลิกตรงนี้นะจ๊ะ เลือกรูปแบบ คุณก็จะสามารถเลือกได้เลยว่าคุณต้องการเสื้อสีอะไร มีดำ ขาว เทา แล้วก็มีขนาดไซส์ มีตั้งแต่ L X X X L X X L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล ถ้าเกิดคุณสนใจคุณเลือกเลย ฉันต้องการสีดำนะคะ ขนาดไซส์ L นะคะ เมื่อคุณได้สินค้าที่คุณต้องการแล้ว คุณก็คลิกตรงนี้เลย คุณสามารถคลิกตรงนี้ได้นะจ๊ะ คลิกใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ ใส่ตะกร้านะจ๊ะ สินค้าของคุณนะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้ว ตะกร้าอยู่ตรงไหน นี่คุณเห็นไหมตรงนี้ ตรงนี้นี่ ตรงนี้จะเป็นตะกร้านะคะ สินค้าจะอยู่ในตะกร้า สมมุตินะคะว่าคุณเลือกสินค้าจนครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วให้คุณคลิกที่ตะกร้านะจ๊ะ คลิกเข้าไปที่ตะกร้า เราดูราคากันทั้งหมดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ราคาอยู่ใต้นี้นะ ใต้นี้นะ อ่า เรามาดูกันว่าสินค้าทั้งหมดของเราราคาเท่าไหร่ มันจะสรุปบอกมาเลยนะคะว่าค่าขนส่ง แปดสิบแปด บาท ราคารวมทั้งหมด สองร้อย เอ้ย สองพัน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดหกสิบแปด สตางค์ เมื่อเราโอเคกับสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้คลิกนะคะ ที่ตัวนี้นะคะ ที่ขึ้นว่าคำนวณ เพื่อเราจะได้ดูยอดสรุปทั้งหมดว่าเราต้องชำระเงินเท่าไหร่ อ่ะ มาคลิกที่คำนวณนะจ๊ะ มันก็จะขึ้นมาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ารายการสินค้าที่เราจะสั่งขึ้นมาทั้งหมดแล้ว สิ่งสำคัญให้ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือระยะเวลานะคะที่เราจะ รอรับสินค้า สินค้าที่พี่หน่งสั่งนี่คือรอ ประมาณ สิบห้า วันนะ สิบห้า วัน ตัวถัดมาก็คือ ตัว ที่เป็นค่าขนส่งนั่นคือ แปดสิบแปด บาทเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ แปดสิบแปด บาท ถ้าสมาชิกท่านใดนะคะ มีตัว คูปองส่วนลดคุณก็สามารถใช้คูปองส่วนลด เอามาใช้กันได้นะจ๊ะ สามารถใช้คูปองส่วนลดก็ได้ของพี่โหน่งเนี่ย ตอนนี้สามารถใช้คูปองส่วนลดได้ สามร้อยหกสิบ บาท ถ้าเกิดคุณไม่อยากใช้ สามร้อยหกสิบ ทำยังไง ให้คุณคลิกเข้าไปเลยนะคะ ตรง สามร้อยหกสิบ มันจะขึ้นคูปองที่คุณมีทั้งหมดว่าคุณมีคูปองอะไรบ้างที่สามารถ ใช้ได้ใช้ได้นี่คูปองทั้งหมดที่พี่โหน่งยังคงเหลืออยู่อีก สิบสาม รายการ เราก็คลิกตกลงไป เมื่อเราเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปึ๊บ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 โอเค ฉันต้องการ ให้คลิกที่นี่เลยค่ะ คลิกที่ส่งนะจ๊ะ มาคลิกที่ส่งเลยเพื่อสั่งเพื่อส่งออเดอร์สั่งสินค้าทั้งหมดนะจ๊ะ เออพี่ขอทวนก่อน อ่ามาคลิกสั่งเลยส่ง คลิกที่ส่งไป อ่ามันจะขึ้นหน้านี้ให้ หน้านี้หน้านี้ เป็น หน้าที่เราจะต้องจ่ายนะคะ เลือกช่องทางที่เราจะชำระเงินนะคะ เราสามารถเลือกชำระเงินได้นี่นะคะ ว่าคุณจะชำระเงินแบบไหนนะจ๊ะ เลือกเอาตามความชอบตามสบายใจนะคะ ส่วนพี่โหน่งก็จะเลือกตัวนี้ค่ะ online banking นะจ๊ะ อ่าทั้งหมด หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์จุดหกศูนย์ เรากด Pay ไปเลย ถ้าคุณเลือกช่องทางที่ชำระได้แล้วเนี่ยให้กดตัวนี้นะ ข้างล่างตัวนี้นะที่เป็น Pay เนี่ย กดเพื่อชำระเงินค่าสินค้า ปั๊บ รอสักครู่นะคะ เมื่อคุณกดเสร็จเรียบร้อยให้คุณทำการโอนเงินนะคะ ปั๊บนี่โอนเงินเข้าทางบริษัทเลยนะคะบริษัท เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ สาม ขั้นตอนนะคะในการนำเข้าสินค้า อย่างพี่โหน่ง แบบสไตล์ของพี่โหน่งแค่ สาม ขั้นตอนนี้นะคะ พี่โหน่งก็สามารถนำเข้าสินค้าจากแดนมังกรแค่ ใกล้ๆบ้านนี้สามารถนำเข้ากันได้แบบง่ายๆ ไม่เสียเวลาเวลาเลยแค่มีแอป เครื่องมือดีๆ แค่เครื่องมือเดียวนะคะ เราก็สามารถนำเข้าสินค้ากันได้แล้วกันแบบง่ายๆสบาย คลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่โหน่งด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆสามารถติดตามพี่โหน่งได้ทางเพจนะคะ เพจ YouTube ที่ชื่อว่า เปิดร้านออนไลน์ขายดีผ่านแอป ส่วน TikTok นะจ๊ะ คุณก็สามารถติดตามพี่โหน่งได้ทางแอดอันปันออนไลน์นะจ๊ะ ใคร ที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมติดตามผลงานของพี่โหน่งด้วยนะว่าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ย พี่โหน่งจะมีอะไรดีๆมาฝากให้กับทุกคนเพื่อที่เราจะได้นำ นำนะคะนำวิธีการขั้นตอนเทคนิคต่างๆ ที่จะนำสินค้าเข้ามาจำหน่าย ที่บ้านเรานี่เอง ใครที่ชื่นชอบนะคะ ในการนำเข้าสินค้ามาเพื่อเอามาประกอบธุรกิจค้าขายของเราก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่โหน่งก็ต้องขอ bye bye ขอบคุณสำหรับทุกคนเลยนะคะที่ติดตามเอาไว้เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า